นี่คือการแย่งเปลหรือชิงเปลครับ ในพิธีโกนผมไฟนะครับ นี่นะครับ จะเกิดความสนุกสนาน นี่นะครับ เริ่มจากเวลาจะโกนผมไฟนะครับ บางบ้านก็จะมีพิธีแย่งเปลหรือชิงเปล เขาจะผูกขนมไว้ที่เปลของเด็กเนี่ยนะครับ เด็กๆก็จะนั่งรอว่าเมื่อไหร่จะขอพรเสร็จกันสักทีนะครับ เนี่ยจะมีขนมเต็มไปเลยนะครับ ระหว่างนี้ก็จะมีการโกนผมไฟครับ เด็กเกิดมาไม่เกิน 15 วันเนี่ยก็จะมีพิธีโกนผมไฟก่อนนะครับ จะตัดพอเป็นพิธีแล้วหลังจากนั้นพ่อแม่เขาก็จะเอาไปโกนให้เกลี้ยงเองนะครับ ประมาณ 3 ครั้ง 7 ครั้งแล้วแต่ เพื่อให้เมือกที่อยู่ในผมเนี่ยออกไปนะครับ หลังจากนั้นก็จะมาวางที่เปลนะครับ ตอนนี้ลุ้นแล้ว ลุ้นแล้วครับ ยกขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะมีการแย่งขนมที่ข้างๆเปลทันทีนะครับ จะเอามาไกวพอเป็นพิธีนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ตอนจะยกขึ้นเนี่ยนะครับ เด็กจะรุมกันแล้วฮะ พอยกขึ้นฟ้าบเนี่ยนะฮะ นี่ฮะ พอยกขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ยกเด็กขึ้นแล้ว ขึ้นจากเปลแล้วเนี่ย ดูปุ๊บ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 มับเนี่ย ขนมเป็นร้อยๆถุง มันจะมีแบงค์ด้วย มีหนังสือ มีปากกา มีอะไรแล้วแต่จะเอาอะไรแขวนนะครับ นี่ครับ แวบเดียวจะหมดแล้วเนี่ยนะครับ เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่ได้หยิบกันชิ้นเดียวนะครับ เนี่ย หอบกันเลยนะครับ เนี่ย หอบแล้วก็นั่ง เขาเรียกว่าอะไรนะ นั่งจองกันเลยว่าในกองนี้ของฉัน กองนี้ของฉัน เอามารวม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 นะครับ ก็จะเกิดความ เขาเรียกว่าสนุกสนาน ก็จะมีลุ้น ลุ้นว่าใครได้เยอะกว่าใครนะครับ อันนี้นี่ คนนี้เต็มเลย ล้น ล้นหอบ ล้นหอบ นี่คนนี้ก็ล้นเหมือนกัน นี่นะครับ บางคนก็กวาดไปฝากแม่ไว้ เนี่ย มีลูกหลายคนก็กวาดไปฝากแม่ก็กองกองรวมไว้ก่อน นี่นะครับ แล้วหลังจากนั้นพอขนมหมดแล้วก็จะเอาเปล เอาเด็กมานอนจริงๆ เนี่ยนะครับ นอนไกวครับ อันนี้คือพิธีการโกนผมไฟนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการขอพร หลังจากแย่งเปลแล้ว หลังจากไกวเปลเป็นพิธีแล้วเนี่ย เป็นพิธีการขอพร ให้เกิดความเป็นสิริมงคล แล้วก็ให้เด็กนี้เป็นเด็กที่ซื่อสัตย์อยู่ในแนวทางของศาสนา หลังจากนั้นก็จะเลี้ยงอาหารนะครับ กับแขกเหรื่อที่มาในงานนะครับ นี่คือการโกนผมไฟและแย่งเปล